ในตอนที่ สิบเก้า นะครับ กับชุดวิดีโอสอนการเขียนแบบ สอง มิติ ด้วยโปรแกรม LayOut สองพันยี่สิบ นะครับ ง่ายสนุกแล้วก็มีประสิทธิภาพนะครับ ในตอนนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้นะครับการใช้คำสั่ง text นะครับหรือการเขียนหนังสือตัวหนังสือนะครับบริเวณนี้เรียกว่า text นะครับ กด text ปุ๊บเข้าไปครับ เราสามารถจะเข้าไปข้างในนี้ครับ แล้วก็พิมพ์ได้เลยครับ พิมพ์ว่าวิธีการเขียนตัวหนังสือแบบมืออาชีพ บนโปรแกรม LayOut สองพันยี่สิบ เห็นไหมครับ แล้วก็คลิกข้างนอกหนึ่งครั้งครับ จะสังเกตเห็นนะครับว่าตัวหนังสือครั้งแรกเลยมันจะดูแปลกๆ เพราะว่าฟอนต์ไม่สวยถูกไหมครับ ให้เราไปที่คำสั่งครับบริเวณนี้นะ text style กดที่ตัวหนังสือก่อนนะ แล้วไปที่ text style นะครับ ที่ text style นะครับ เราเลือกเลยนะ ตรงนี้พิมพ์เลย Cordia ครับ Cordia ก็จะมี Cordia New นะ กดเลือก Cordia New ครับ ปึ๊บ อ่ะ ปรับตัวหนังสือครับ เป็นสักเบอร์ ยี่สิบหก ให้ใหญ่ขึ้นหน่อยขึ้นหน่อยหนึ่งนะนะครับ เรียบร้อยครับ เราคลิกไว้แล้วก็ลากได้ครับ เห็นไหมลากได้ครับ แล้วก็ปุ่มหมุนตรงนี้ครับ หมุนได้ หมุนได้นะครับ กี่องศาก็หมุนได้นะครับ รวมถึงนะครับ เราสามารถที่จะนะครับ สเกลมันได้ด้วย นี่สเกลนะครับนะ อ่า โอเค แต่ปัญหาคือเวลาเราสเกลครับ มันจะมีสีแดงขึ้นมาตรงนี้ครับ เพราะว่ากรอบที่เราสเกลเนี่ย มันไม่ฟิตพอดีกับตัวหนังสือครับ จะแก้ยังไงครับ ถ้าอยากแก้นะครับ มีสองวิธี ให้เราคลิกขวานะครับ ออกคำสั่งที่ชื่อว่า make unbound make unbound ก็คืออะไรดูนะ กด make unbound ปุ๊บ มันจะขยายกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับ ให้มันแบบว่าไม่มีกรอบนะครับ คลิก make unbound คือไม่มีกรอบที่มันบดบังตัวหนังสือนะครับนะ แล้วมันค่อยๆขยายแบบนี้ครับ make unbound หรือมีอีกช้อยนึงครับ ผมต้องการตัดตัวหนังสือนะครับ แล้วพอดีตัวหนังสือมันแบบนี้เบี้ยวอย่างนี้ครับ ต้องการกรอบแบบนี้ ให้เราคลิกขวานะครับ ออกคำสั่งที่ชื่อว่า size to fit มันจะเอากล่องของเราครับ ที่เราทำใหม่สเกลใหม่นะครับ มาปรับให้เข้ากับตัวหนังสือพอดี ซึ่งตรงนี้ครับเราต้องมา adjust นิดนึงนะนะครับ เพราะว่า SketchUp เนี่ยดูเหมือนมันอ่านภาษาไทยภาษาไทยไม่ออก ในเครื่องผมนะนะครับ เห็นไหมครับ ปรับได้ละเลื่อนได้ละ และนี่คือสองวิธีนะที่เราจะปรับนะครับ ซึ่งตรงนี้สำคัญมากๆเลย เพราะว่าหลายคนนะครับ เจอตัวแดง แบบนี้ครับ ในตัวหนังสือครับ Copy มานะนะครับ วิธีการคือเลือกทั้งหมดนะครับ แล้วออกคำสั่งคลิกขวาครับ Size to fit เห็นไหม เข้าใจไหมครับ ถ้าเราเจอตัวหนังสือตัวแดงอย่างเงี้ยครับ เราก็เลือกทั้งหมดนะ แล้วก็ make unbound นะครับ เราสามารถจะปรับตัวหนังสือให้มันกลับมาได้แบบ auto เลยนะครับ นี่บอกไว้ก่อนหลายคนไม่รู้นะ นี่คือหลักการนะ size to fit กับ make unbound นะครับ ต่อไปครับตัวหนังสือก็เหมือนกับโปรแกรม Microsoft Word ทั่วไปครับ ให้อยู่นะครับ align left นะครับเอ่อ align center นะครับ ชิดขวา ชิดบน ตรงกลาง ขยายตัวหนังสือครับ นี่คือหลักการนะครับ อ่าเรามาดูแบบโปรทำงานครับทำยังไง คือบางครั้งตัวหนังสือเนี่ยเยอะๆเนี่ยมันมีปัญหานะครับ อ่าเดี๋ยวผมขยายก่อนนะ copy ตัวหนังสือนะ copy นะครับ เอาละผมเข้าไปข้างในนี้ครับ แล้วผมก็จะ copy ไปเรื่อยๆนะ แล้วก็โดนวาง เห็นไหมครับว่ากรอบของมันเนี่ยไม่ได้ถูกไหมคลิกขวาครับ size to fit อ่าเห็นไหมครับ ง่ายเลย อ่ะผมก็ไปต่อเรื่อยๆนะครับ ดูนะ ผมก็จะวาง แล้วก็ space หนึ่งก็วาง โอเคครับ ดูนะ make unbound เดี๋ยวผมขอจัดการก่อนนะ ให้มันยาวๆแบบนี้ก่อน หลายหลายคนจะเข้าใจว่าเพราะอะไร อ่ะ แบบนี้ครับ คือถ้าตัวหนังสือมันยาวถูกไหม เราอยากจะบีบมันครับ แล้วก็บีบมันมาตามกรอบแบบนี้ครับ แล้วเราก็ดึงมาแบบนี้ครับ อ่ะ ผมออกคำสั่งนะ make unbound นะครับ เห็นไหมครับว่าอันนี้คือปัญหานิดนึงนะ เพราะว่าเวลาเรา โทษทีครับ ไม่ไม่ใช่ make unbound size to fit ครับ โทษที คลิกขวาครับ size to fit เห็นไหมครับว่ากรอบของมันเนี่ย มันก็จะจัดไม่ได้แบบนี้ครับ นี่บอกไว้ก่อนนะ ดังนั้นเองเนี่ยเรามีสอง choice นะ choice แรกก็คือการทำทีละบรรทัดแล้วมาต่อกัน ซึ่งเสียเวลานะ ดูวิธีนี้ครับ นี่คือวิธีแก้ไขนะครับ ต้องการให้มันรวมอยู่ในกรอบเดียวกัน วิธีการคือดับเบิลคลิกเข้าไปข้างในครับ แล้วเราก็พิมพ์ enter ครับ enter ที่ขอบนี้ครับ แล้วก็พิมพ์ enter ตรงนี้ครับ enter แล้วก็พิมพ์ enter ตรงนี้ครับ enter แล้วก็พิมพ์ enter ครับ อ่า แล้วก็เมื่อ enter แล้วปุ๊บเห็นไหมครับ ตัวหนังสือของเราอ่าอยู่ตรงกลางครับ ให้มันกระจายตรงกลาง เห็นไหมครับ มันก็จะจัดเรียงแบบนี้ได้เลยครับทันที เข้าใจไหมครับ อยู่ซ้ายก็ได้ เห็นไหมครับแบบนี้ เข้าใจไหมครับ เราต้องพิมพ์ enter บอกมันเองนะครับ อย่างนี้บอกไว้ก่อนนะ นี่คือวิธีการนะครับ ซึ่งผมคิดว่าน่าจะมีประโยชน์นะ ในการที่เราจะลองจัด หลายคนจัดไม่เป็นนะ ตัวนี้ว่าจัดยาก หรือ หรือนะครับ หรืออาจจะทำแบบนี้ก็ได้ครับ ถ้าเราทำเทคขึ้นมาอันหนึ่งนะครับ แล้วเราก็การทำหลายบรรทัดใช่ไหม ดูนะครับ แบบนี้ คลิกขวานะครับ แล้วก็นะครับ size to fit นะ อ๋อ มันมันมี มันมีตัวลบลบไปก่อนครับนี่ลบ อ่า โอเค ดูนะครับ วิธีการคืออย่างนี้ครับ เราก็จับตัวหนังสือครับ copy มาแล้วมัน snap ครับ อ่ะ ผมคลิกขวาตรงนี้ก่อนนะ เอา grid snap ออกไปครับ มันเสียเวลานะ มัน snap grid นะครับ อ่ะ เอาไปทีครับ กดปุ๊บ มันก็จะดูดกันเลยไหมครับ เนี่ย ดูดกันแล้วเรียบร้อย ดึงมาครับ แล้วตามด้วย x ครับ พิมพ์คำว่า x x ห้า enter เราก็จะมี x ห้า ขึ้นมาแบบนี้ครับ เรียงแบบนี้เลยทันทีครับ ง่ายไหมอ่านะครับ ไม่ยากนะ แล้วเรายัง align ได้ด้วยครับ ดูนะ ใช้คำสั่ง align ตอนที่แล้วสอนไปแล้วนะครับ ถ้าต้องการให้มันมาติดขอบด้านนี้ครับ เลือกทั้งหมดนะครับ แล้วก็ไปที่คำสั่งนะคลิกขวาครับ align นะ align อะไร align left เห็นไหมครับ ง่ายไหมและนี่ก็เราก็สามารถจะเอาตัวหนังสือครับมาเรียงได้ ถ้าตัวหนังสือเรามันสเปซสปะไง คือบางทีเราเอามาวางแล้วมันสเปซสปะ เนี่ยความยาวมันไม่เท่ากันแบบนี้นะครับ ไม่ต้องปวดหัวนะ เลือกทั้งหมดครับ คลิกขวา align align อะไร align ขวาครับ และนี่คือการจัดการตัวหนังสือนะ แบบมืออาชีพนะครับ ในการทำงานนะ ก็ easy and fun นะครับ ไม่ยากเลยนะครับ